สบายดีพี่น้องสบายดีส,บา,ดสบายดีตอนเช้าๆภูพอก,ก็ตอนเช้าๆพี่น้องเมองดูกาเขาเคียวงามเลยได้ก็เขาเคียวงามเลยพี่น้องเลยพวกแต่ว่าหน้าหุดกระทถวทะเลวซ้ํำยังบุแหลลายเลยล่ะเคียวงามครับตอนนี้ก็อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเลยอยู่หน้าคือเก่า กากำลังเขียวพี่น้องกาน่อยนี่ก็ได้เขียวบ่ละใกล้ด้ดำหน้าเลยพี่น้องเลยอีกง้อซิบมือก็ดำอะไรนี่เดี๋ยวห้างงวอออกขอกัอนพี่น้องงวออขคอหาเลมหยาสะกอน หาเลมหญ้าเลมคาเนาะงัวสวยเลยเพื่อนๆอ,อ๋อวันนี้เป็นมวออันซินใหญ่นเอยยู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 มาเตะก็ได้เว้ย

อยางมากอย่างมากแดดไซป์ side, ขนาดเล็กน้อยห่อนการสีห่อนในวันนี้น,น,นะเขาก็จะกระเคี้ยวนะ บรรยากาศบานหน้าไปน้องเ้ยเียแต่ยังบันทันดำหน้าแหละหน้าคุณเขาก็ยังร้ายพี่ไทยลงแต่พูดขึ้นมากยังร้ายไปไน้องหงวมีอยู่หกโตงวย 6ตัวแต่ก่อนมีแปแต่ว่าคายไปแล้ว2ตัวเถกข้าว2ตัวคายไปแล้วเถกข้าวตัวหนึ่งเถกแดงหน่อยตัวหนึ่งแล้วก็มาเป็นไฟฟ้าอยู่เทียงนาอ่ะอภูมันกินหยาซะก่อน ตงมีหญ้าอยู่เท่านี้กินแต่งัวนี่คันน้ำหมอกมันบ่แห้งมันบ่คอยกินบ้างอะไรไปหน่อยน้ำหมอกแห้งแหละคนทิ่กินแน่สิเล็ม,มอยู่หญ้า แดดหนักปูพอนปรับเลยพี่น้องเลยตัสออนเขาเขาจะพี่น้องมันเขียวเลยเพราะวะ่าฝนห้อยใส่แดดใสบ่บานี้แหงก็เขียวครับ บรรยากาศเดยวแจ้งแบบนี้โล่งเลยบ้านนี้โล่งคักขนาดความห่อนมาเยือนคือเก่าอีกนางฟังเสียงกระลงงวัวอะไรไปน้องเลย เดี๋ยวนี้ก็ลงคลิปไปจากปกติมาได้พี่น้อยเพราะว่ายังไม่พร้อมเลยห่างกกยนะสไลด์ก็ค่อยได้ไปใช้นะคือใช้ลงไทนาลงไทนาแต่ก็เลยไไลงคลิปปกติกับเขาโทษพอไวไ้อะไรพี่น้องเลยวันนี้ก็เลี้ยงงวัวเป็นวันสิ้นญ่ท่าแม่เพิ่นก็เข้าบ้านไปนทำนาที ทำนาทีมอบไปเฮามอนาาบนาทีเฮาเขาก็ทำนาทีมาเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวปล่อยง้วท่านนีแ่แหละถ้าตรงไหนทรงหน้านีแ่แหละพี่น้อง ห,หัวหัว,วนะครับหัวสวนครับหัวสะดิบด้านที่ปลูกยังลงลายเลยคุณน้องเพราะว่าไปประเทศไทยบปได้คือว่าวแหละคือถ้าไปประเทศไทยนะครับจะสื้อพวกเบียพวกไม้หมากไม้กินไดนั่นจะเป็นมะม่วงมากสารพัดหมากกันแหล,ละจะสืบมาปลูกอยู่แต่ว่า <c oughs> อยู่ในเมืองปักซองนี่อยู่ในเมืองที่เขาไปนี่จะข้าวจะคลายในเส้นห้ากระบอเห็นพี่น้องเอ้ ไปซื้อหมากไม้มาปลูกก็มันจะเข้าเจ้าขายในใส่ไปก็ับไปเห็นบางคนเจ้าขายก็เลยท่านได้ปลูกอย่างเลยแต่มากแตงแถวแม่แล้วปลูกไว้แนี่มันเป็นก็คือจะได้กินอย่ดอกมากแตงเพิ่นสซื้อพวก มักแตงกัวมักมักถั่วมาปลูกไว้พอดิพอดิกินมักถัววถ่วเงาถั่วผักเงาๆนะพี่น้องสาวนาพี่น้องเลยสาวนาเรียงงัวไปเพาะพี่น้องเห็ดทำนาไปนำตามทุกๆครอบครัวต้องมีงัวอยู่แล้ว แต่ว่าครอบครัวได้มีมีควายแมน่นถือว่าสมควรพี่น้องมีควายกับมีเงินหลายเตอร์ไปในควายเนี่ยเพราะวา่าโตนหนึ่งมันก็แพงเนะพี่น้องหังวมันยังว่าพอแพงบางได้ตนหนึ่งก็ว่าหอดหมื่นชั้นตัวละเจ็ดแปดพันคันว่าโตใหญ่ๆหเนี่ยแต่ว่าโตน,น้อยต้นสมัยนี้นั้นสิได้เจ็ดพันได้ยี 7, ่บ่ ราคามันบวสูงเห็นมังถ้าจะเป็นงัวพันงัวยังงัวตัวใหญ่ๆที่ก็จะเลี้ยงนะตัวละสามหมื่นตัวสามหมื่นสี่หมื่นไม่ได้ไปหน่อยเกี่ยวกับเลี้ยงนั้นแต่ว่างัวนี่เฮามันบวได้มันเอิ้องัวหมักกระโดนงัวมักกระโดนมันเฮะก็จะเอิ้องัวมักกระโดนงัวพันน้อยเลี้ยงกินหยา ตามธรรมชาติพี่น้องบริบริกินอาหารคืองวนกินอาหารกินเฟืองอัดงวนนะข้าเจ้างวาพันญ่ข้าเจ้าพี่น้องไปยืหนูถ่วมหัวแต่แต่ยานสไลด์ผู้ที่ข้าเจ้าหมักเลียงพี่น้องหมักมันไปที่ผายหมักหมักเลียงก็คือเลียงใส่อาหารเห็น กระจเลี่ยงอยู่สไลด์ซ้ายถากระจเลี่ยงเป็นขู่เนมอ้ยเป็นขู่เป็นขู่วะคือเอาเพลองอัดที่กินอะไรก็ให้กินยังไงเปรีเพ็ดหลายอย่างอยู่แต่กระจคายกับได้ราคาดีอยู่ไดายขู่ละหกเจ็ดหมื่นแปดหมื่นหมดละต่อขู่หนึ่งนะพี่น้องอยู่ที่ความหมักของภัยของมัน งูเมย์ใหญ่นี่พี่น้องเลยลูกลานมันเบิดคูโตแหละนี่ตัวนี้เอาตัวนี้มาเลี้ยงก่อนงมันก็เลยจ่อยแน่เพราะมันมีลูกน้อยนั่นเด็ดลูกน้อยมาก็ได้ไปหมุนหัวยังหัอะไรลูกน้อยก็ได้มีลูกน้อยนำตัวหนึ่งก็เลยจ่อย ตัวนั้นจะเป็นลูกตัวที่สองตัวที่สองตัวที่หนึ่งเอาลืมลูกตัวที่หนึ่งเห็น้องลูกตัวที่หนึ่งของแม่นี้ก็คือส่วนร้ายข้าเจ้าเลี้ยงงวัวแม่บอดีชื่อมาลายเดแต่ซื่อมาแม่หนึ่งหลักบานนี่มันออกแม่แพรลูกเห็นหรอลายโตลายโตมาเรื่อยๆลายโตมาบางทีก็เต็มขอออ้อหละแต่ข้าวทคกีิวแถวโบ,าาบ,บาแก่นว่ามันบ่นบแพงงัวน่ะซื่อรถไทยนี่ ง่วเบิดคอ,อกหนึ่งพี่น้องครับง่วเบิดคอ,อกหนึ่งต่อรถท้ายคันหนึ่งแต่ก่อนอารซิเมนหรือว่าเนื้ได้เห่ากับโบู์นี่ยินแต่ว่าออกมาเพราะว่าแต่ก่อนมันกับโบเมนยุกแข่งขันคือแบบคู่มือนี่คู่มือนี่มันยุกแข่งขันพี่น้องเลย ย่แขงขันโอเคพี่น้องไอ้ขอปิดคิวไว้ัน,นีแหละมานั่งวาลนำจากข้าว <c oughs> นั่งคุยจากข้าวขอบใจบาสุกูสิโคนเดอ้เดอถีายังติดตามนี่คือเก่ายัางคอมเมนต์ขอบใจทุกๆก,กำลังใจที่ส่งให้ อบใจเบอร์สุขุสุขคนพี่น้องเลยอยู่ดีไม่แห้งเด้ออยู่ดีไม่แห้งสันนิละ